สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะคุณผู้ชมมาพบกับยิ้มหวานค่ะและยิ้มหวานจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมคอนโดมิเนียมทำเลดีค่ะอยู่ในเมืองชลบุรีนะคะกับโครงการ Plum Condo แหลมฉบัง 2 นั่นเองค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเดินทางง่ายสะดวกสบายเข้าออกได้หลายเส้นทางจะเป็นถนนสุขุมวิทถนนเมืองใหม่กลางและยังสามารถที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพได้ง่ายเพราะว่าอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีนั่นเองค่ะโดยรอบเองนะคะก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกกับการใช้ชีวิตครบครันเลยล่ะค่ะอยู่ใกล้กับ Makro Harbor Mall ท่าเรือแหลมฉบังและโรงพยาบาลนะคะแหลมฉบังอินเตอร์ค่ะและภายในโครงการเองค่ะเขามีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆค่ะมีพื้นที่สีเขียวและก็สวนหย่อมนะคะกับพื้นที่ส่วนกลางฟิตเนสสระว่ายน้ำค่ะรวมถึงนะคะการดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภ.เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะและสำหรับภายในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ถึงห้องเลขที่ 18/541 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะห้องนี้ค่ะอยู่ที่อาคาร C ของโครงการนะคะบริเวณชั้น 8 วิวดีมากๆเลยละค่ะเป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะและก็เป็นห้องนะคะขนาดพื้นที่ 24.09 ตารางเมตรค่ะและกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเข้ามาในห้องค่ะจะพบกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลยนะคะสำหรับห้องแรกนะคะซึ่งห้องนั่งเล่นเองค่ะเขามีการ built-in นะคะเป็นชั้นวางทีวีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะออกแบบนะคะได้ในแบบที่คุณชื่นชอบเลยค่ะจะเพิ่มเติมโซฟานะคะโต๊ะกลางหรือจะเพิ่มเป็นชั้นวางรองเท้าแล้วก็ตู้โชว์ของก็สามารถทำได้ค่ะมีพื้นที่กว้างๆนะคะใช้ทำนะคะเป็นมุมห้องรับแขกห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะ พื้นที่ถัดมาค่ะจะเป็นโซนของห้องนอนกันบ้างค่ะห้องนอนนะคะเขามีความเป็นส่วนตัวค่ะกับการกั้นแยกนะคะประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะทำให้ภายในห้องมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นและยังมีการ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนค่ะและตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะรวมถึงบริเวณห้องนี้ค่ะก็ยังอยู่ในส่วนของชั้นที่ 8 ค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะเปิดกระจกบานสไลด์บานนี้ค่ะเพื่อที่จะได้รับลมชมวิวบริเวณด้านนอกของตัวอาคารได้ด้วยล่ะค่ะ และพื้นที่ถัดมาค่ะเป็นในส่วนของบริเวณห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเราจะมี1ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีการกั้นแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกภายในห้องน้ำรวมถึงสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเนี่ยครบครันเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ถัดมานะคะอยู่ติดกับบริเวณห้องน้ำจะเป็นพื้นที่ครัวค่ะ ซึ่งมีการ built-in เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนแล้วนะคะ ทั้งตัว top เองซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้พื้นที่นี้ค่ะ ไว้สำหรับเป็นมุมในการเตรียมอาหารได้ ก็เพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะได้ค่ะ อย่างเช่นกระทะไฟฟ้าหรือว่าจะเป็นเตาไมโครเวฟก็ได้เช่นกัน หรือใครที่ชอบแบบว่าเย็นๆหน่อยก็แนะนำค่ะ ตู้เย็นเนี่ยของต้องมีเลยนะคะ พื้นที่ถัดมาติดกับบริเวณห้องครัวค่ะ จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะคุณผู้ชม มีประตูกระจกบานสไลด์กั้นนะคะ และบริเวณระเบียงเองเขาก็มีขนาดกว้างนะคะ สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าก็ได้ค่ะ ใช้เป็นมุมซักล้างตากผ้าได้ด้วย และยังเป็นอีกหนึ่งมุมนะคะ กับการชมวิวสวยๆค่ะ โดยรอบของตัวอาคารค่ะ
การเดินทางไปยัง Plum Condo แหลมฉบัง 2 เริ่มต้นบนถนนเมืองใหม่กลาง ฝั่งตรงข้าม Makro ฟู้ดเซอร์วิสแหลมฉบัง ขับตรงไป 400 เมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องสวยหลังนี้ จะติดต่อสอบถามค่ะ หรือนัดชมสถานที่จริง ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management หรือช่องทางน้องใหม่ค่ะ กับแจมอยากมีบ้าน เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายค่ะ ที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันอีกหลายที่มากๆเลยค่ะ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและก็ปริมณฑลนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีทำเลในดวงใจ สามารถที่จะพิมพ์มาบอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ แต่สำหรับ EP นี้นะคะ หมดเวลาของยิ้มลงแล้วล่ะค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ